โอเคครับ ได้แล้วครับน้องเอกได้อะไรครับ
พี่ปูช้อนดิครับปลาอะไรครับ
ดูกันหน่อยครับ โอ้โหปลาดุกครับ ปลาดุกครับ โอ้โห
โอ้โหช้อนไม่เป็นครับ
แรงดีแรงดีแรงดี
พอไหม
ช้าๆครับช้าๆ
เดี๋ยว
โอ้โห สู้ครับสู้ครับ
อ่ะยกอ่า
ขึ้นมาแล้ว
ยกอย่างนั้นแหละยกอย่างนั้นแหละภูยกตรงๆขึ้นมา ไอ้ยา
ทำอะไรดีครับเผาย่างปิ้ง
ปล่อยครับ
นึ่งอ๋อปล่อยแหละครับ
ปล่อยครับ ให้เป็นปลาเกมในแมตช์ถัดไป
โอ้ใส่ใช้ใส่ใช้ได้ครับ
ท้องไหม
ท้องกับใครครับ
ห้องกับใครครับ พี่ปล่อยกับตัวผู้นะ
แม่ทีมนี้ไม่พลาดจริงๆครับ ใครพลาดไม่รู้ครับ แต่ทีมนี้ไม่เคยพลาดครับ
ปลานิลเหรอ
ปล่อยกลับไปครับ นักกีฬาตัวจริง
เฮ้ย
ปลานิล
โอเค
ปลานิลเหรอ
นี่ครับ คนตกได้อีกแล้วครับ เขาอีกแล้วครับ <laughs> ประจำเลยครับ
นานมาครับ
ตกได้ประจำครับ